นี่ แกไม่เห็นเหรอว่าฉันกินข้าวอยู่เนี่ยฮะ หรือว่าพ่อแม่ของแกไม่สั่งสอนแก ถึงได้ไม่รู้เรื่องมารยาทอ่ะ
มารยาทมันสะกดยังไงเหรอคะแม่ ถ้ารับไม่ได้อ่ะ ก็ไปกินที่อื่นสิคะ
นี่แกไล่ฉันเหรอฮะ ฉันนี่ไม่น่าเอาคนไร้หัวนอนปลายเท้าอย่างแกมาเป็นสะใภ้เลย อีสกปรก
เหรอ มันสกปรกตรงไหนเหรอคะก็อีแค่ทาเล็บตีนบนโต๊ะอาหารเนี่ย กระแดะ ที่ปลาร้ายังกินเป็นตัวตัวตอนๆได้เลย อีผู้ดีจอมปลอม
อีนี่
แม่ทำอะไรนิ่มอ่ะ
ป๊อปก็เมียแกมาทำสันดานต่ำๆกับแม่
พอเลยนะ แม่ทำร้ายนิ่มเขามากี่ครั้งละ เมื่อไหร่แม่จะเลิกหาเรื่องเมียผมสักทีฮะ
ป๊อปนี่แกเข้าข้างเมียแกเหรอ
ผมขี้เกียจเถียงกับแม่ว่ะ แม่รู้ป่ะผมเบื่อ ผมเบื่อ นิ่มขึ้นไปข้างบนกัน
อีปวก
นิ่ม คุณเป็นอะไรมากไหมอ่ะ ผมขอโทษนะ ที่พาคุณมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้เอง ฉันอดทนได้ ฉันแค่หวังว่า สักวันแม่คุณเขาจะรักฉันบ้าง
คุณนิดน่ารักจริงๆนะ ผมคิดว่า ผมจะหาที่อยู่ใหม่ให้แม่ คุณจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอีก
นี่ คุณคิดดีแล้วเหรอ
ผมคิดดีแล้วล่ะ ผมสงสารคุณอะ ผมเป็นห่วงคุณมากๆเลยนะนิ่ม
นี่แกจะมาไม้ไหนล่ะ
เปล่าค่ะแม่ หนูแค่อยากจะมาขอโทษแม่อะค่ะ ถ้าที่ผ่านมาหนูทำอะไรแม่ไม่พอใจ
แม่ครับ ผมจะหาที่อยู่ใหม่ให้แม่นะครับ
ฮะ ป๊อปนี่แกหมายความว่ายังไงแกจะไล่แม่เหรอฮะ อ๋อ แกเห็นอีนี่ มันดีกว่าแม่หรือไงฮะ
ก็แม่ชอบหาเรื่องนี้เพราะก่อนนี่ครับ งั้นเอางี้ ระหว่างนี้แม่ก็ทำตัวดีๆก็แล้วกัน เผื่อผมอาจเปลี่ยนใจ
งั้นเดี๋ยวหนูไปชงกาแฟให้แม่นะคะ
เห็นไหมล่ะครับแม่ นิ่มเขาดีกับแม่แค่ไหนเนี่ยแม่เห็นปะ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับแม่
กาแฟมาแล้วค่ะแม่
แกเอาอะไรมาให้ฉันกิน
ก็บอกอยู่ว่ากาแฟกาแฟ หูตึงเหรอคะ
ฉันรู้ว่ากาแฟ แต่กาแฟขี้ตีนแกนะฉันไม่กิน
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้วกาแฟหกโอ๊ย ไม่เป็นไร เก็บกวาดซะหน่อยดีกว่าเนาะ เสียดายจังเลยอ่ะ
แกคิดว่าฉันโง่ ตามแกไม่ทันนี่เหรอ
หยุดนะแม่
ป๊อป ป๊อปคะ แม่คุณจะทำร้ายฉันอีกแล้วฉันกลัวค่ะ
ไม่เป็นไรนะนิ่ม
คุณอะไรของคุณเนี่ยปากฉันพังหมดแล้วอะ
ร้อนใช่ไหมล่ะ ส่งน้ำหน้า
คุณทำไมของคุณเนี่ย
อะไรเนี่ยเจ๊
นี่ เอ็งหายหน้าหายตาไปไหนมาวะตั้งหลายวันอะ
ไปสัมมนามา
โอ้ย ก็ว่าละนี่เอ็งรู้ไหมตอนเอ็งไม่อยู่เนี่ยนะเจ๊อะได้ยินเสียงแม่กับเมียเอ็งเนี่ยทะเลาะกันทุกวัน แต่เมียเอ็งเนี่ยก็ปากแซ่บสุดๆไปเลยเนาะ
นิ่มเนี่ยนะปากแซบเจ๊เลิกว่าเมียผมเลยละ เสียเวลาว่ะทำงานดีกว่า
เดี๋ยว ข้าว่าแล้วว่าเอ็งต้องไม่เชื่อ เอ็งดูนี่ก่อน
อะไรวะ
เอ้านิ่ม จะไปไหนอะ มาช่วยแม่เก็บผ้าก่อนสิลูกเนี่ยฝนจะตกละ
โอ๊ย ก็เก็บเองดิ มีมือไหมที่ตอนตากยังตากเองได้เลย นี่สะใภ้นะเว้ยไม่ใช่คนใช้
อ้าว แล้วนี่มันเสื้อผ้าของใครของแกไม่ใช่เหรอ ฉันอุตส่าห์ซักให้นะ
ก็ใช่ไง เนี่ยเสื้อผ้าของหนู แต่แม่เสลอซักให้เองนี่ ทำตัวน่ารำคาญจริงๆเลยว่ะ แก่เอ้ย
อีนิ่ม เจอดีกันแน่
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้อ่ะนิ่ม ต่อหน้าในแสนดี ลับหลังนี่โคตรเลวเลย
แล้วจะให้ฉันแสนดีไปทำไมล่ะฮะ ตอนมาขอค่าสินสอดแค่ไม่กี่หมื่น พอแต่งเข้ามากลับมาใช้ให้ฉันทำโน่นทำนี่ทำนั่น นี่ฉันสะใภ้นะเว้ยไม่ใช่คนใช้ ถ้าอยากฉันทำมากนักอ่ะก็จ่ายเงินมาสิ ฉันไม่ยอมทำให้ใครฟรีๆหรอกนะ
เรื่องค่าสินสอดเนี่ย คุณเป็นคนเรียกเองไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้จะมาเรียกอะไรอีกฮะ ถ้าอยากสบายนักเนี่ย ก็กลับไปเต้นกินลำกินนู่นไป
นี่คุณไล่ฉันเหรอ
เออ คุณทำกับแม่ผมขนาดนี้เนี่ย ผมคงอยู่กับคุณต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ คุณรีบไปเก็บข้าวของเสื้อผ้าของคุณแล้วก็รีบออกไปซะ ส่วนเรื่องหย่า ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะนัดวันเอง ไป
บ๊อบ คิดดีแล้วใช่ไหมลูก
ครับแม่ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมผิดเอง ที่ผมไม่เชื่อแม่ตั้งแต่แรก ผมไม่รู้เลยว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา แม่ต้องเจอกับอะไรบ้าง ขอโทษจริงๆนะครับแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เข้าใจลูกนะ